อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ วินทีวีอีกแล้วนะ ไม่ใช่นะครับวินไทยแลนด์ทีวีนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็จะ มาเล่น Survival Mode นะครับ ก็ไปกันเลยดีกว่านะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอให้รับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ คือผมไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะครับ ก็รอก่อนนะครับ นะครับมาแล้วนะครับ ก็ อะไร เหมือนผมเห็นอะไรนะครับ อ๋อไฟนะครับทอดนี่เองนะครับ โอ้ยแหลกนะครับ รายงานจากคุณสรยุทธ์ค่ะ วันนี้มีอะไรครับน้องไบร์ท เอ่ม มีลูกหมาค่ะ ลูกหมาตกน้ำ ไม่ถูแม่ง คอมพิวเตอร์มาเล่นเกมกันเล่นเกมมาครับ ดูเหมือนมันจะมีซอมบี้นอกบ้าน นะครับ แล้วมันก็มีซอมบี้วิลเลจเจอร์ด้วย นะครับ ซึ่งซอมบี้สองตัวนี้เนี่ยพบได้ในเอิมในถ้ำนะครับแต่ว่าซอมบี้วิลเลจเจอร์เนี่ยต้องรอให้ไปเกิดที่ชาย ต้องรอให้ซอมบี้ไปกินเอิมเรียกว่าอะไรดีนะครับ กิน กินเอ่ม กินให้พวกวิลเลจเจอร์เนี่ยกลายเป็น ซอมบี้วิลเลจเจอร์นะครับก็พูดอย่างนั้นเลยนะครับ ก็เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับก็ขออภัยนะครับถ้าเกิดเสียงดังก็ไม่เป็นไรนะครับก็ผมอยากให้เสียงดังอยู่แล้วไงนะครับนอนก่อน ฟรี นะครับตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ไปดูหมาน้อยกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ยซอมบี้เคาะประตูอีกแล้วมาเคาะอะไรนักหนีนักหนาเนี่ย รอเฉยๆไม่ได้หรือไงวะอ้าว แม่งโดนแดดเผาตายแล้ว นะครับแม่งโดนแดดเผาตายนะครับใกล้ใกล้ป่าอีกแล้วนะครับ ก็เสียงมันเบาเลยนะครับก็ ขออภัยนะครับ นะครับเปิดกล่องแป๊บ นะครับ อ่าจำได้ว่าผมใส่เหล็กไว้นะครับ อยู่ไหนกล่องนี้ปะใช่ด้วย เดี๋ยวผมจะต้องไปคุยกับหมาของผมก่อนนะครับ ผมบอกชื่อมันยังว่ามันชื่อด็อกกี้ ด็อกกี้ เอ้า พูดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอา North Star Nether Star เนี่ยนะครับ เอา Nether Star มานะครับ เอา Nether Star มา แล้วชี้ไอ้วงกลมนี่ไปกับมันนะครับจะมีชื่อบอกนะครับมันจะพูดกับเรานะครับ สวัสดีเจ้านายเจ้านายเอาอะไรมาให้ผม ฉันเอาเนื้อซอมบี้มาให้นะ แกชอบไหม ชอบมากเลยครับเจ้านาย แกนั่งก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ ไปไหนแล้วล่ะ อยู่นิ่งๆสิโว้ย อยู่นิ่งๆสิไอหมาเร็ว เฮ้ยได้สักที ฉันจะต้องหาแฟนมาให้แกแล้วสินะ มานี่ ผูกไว้ แกอยากไปเดินเล่นกับฉันไหม ไม่ ไอหมาเลว ไอหมาแย่ไอหมาบ้าไอหมาโง่โอ้ยพูดผิด ไอหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่ฮ่า นะครับเอ้ยเสียงหัวใจนะครับ เออจะไปเปิดทำไมเล่า นะครับ ก็วันนี้จะเตรียมของให้พร้อมนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปทำเอ่อ เออเอา Nether Star ไว้นั่นแหละนะครับ โอ้ดูเหมือนว่าข้าวจะโตแล้วสินะสองต้นเอง ก็โตสองต้นนี้นะ ก็ไอ้ต้องให้คนแก่มาทำงานใช่คนแก่เหรอบ้า ขอโทษครับ ก็ นะครับ ก็อยู่ป สามเองนะครับ เออเจ็บ เจ็บจนเบยโอ้ยตรงนี้ทำไมมันมืดจังเลย ตรงนี้มันมืดมากเลยนะเนี่ย ฉันไปดีกว่า นะครับ จะไปทำอะไรกันดีนะครับ ระหว่างขุดแร่ กับเดินเล่นไปไหนกันดี ผมว่าขุดแร่ดีกว่านะ ดีไหม ผมหิวแล้ว กินไม่ได้ด้วยข้าววันเนี้ย อี ข้าวสาลีนี่มันไม่ได้เรื่องซะเลย อีกินอะไรที่มันมีประโยชน์ดีกว่า โอ้ยไม่ใช่ อันไหนเนี่ยอันนี้หรือโอเค เอาเนื้อมา แค่นั้นก็อิ่มแล้ว กิน โอเคเรียบร้อยนะครับก็ บอกกี่รอบแล้วเนี่ยว่าให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับกด subscribe ด้วยก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่า ไม่มีใครชอบคลิปผมเลยนะครับต้องมองหน้า Enderman Enderman มานี่เลยนะ Enderman Enderman อ่ะ Enderman Enderman บ้าบอ Enderman บ้าบอ มันก็มัน เอือ Enderman ฆ่าผมตาย Enderman มันฆ่าผม ผมจะต้องฆ่ามันเพื่อเอา Eye of Ender นะครับ นี่จุดตายผมอือหือ ไอ Enderman เลวอือหือเอาของของผมไป ก้มหน้าไว้ก้มหน้าไว้ อ้าว อ้าวเจ้าบ้าไอ้เจ้าไอ้เจ้า อ้า อ้าอ้า ตายไปซะอีบ้าเจ้าบ้าเฮ้ย นี่ ได้ Ender Pearl มาก็ยังดีเฮ้ยกว่าจะฆ่าได้ วางกลับไปบ้านแป๊บเชือกอะอ้อยเสียเลือด โอเค ครับ กลับไปดีเอ็นกันนะครับ ดีไหม ผมว่าไม่ดีหรอกนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละนะครับ นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ monster ที่มาใหม่ก็มี Shulker นะครับแล้วก็ Enderman นะครับ แล้วก็ Elder Guardian Guardian Wither นะครับ แล้วก็ Polar Bear หมีขาวนั่นเองนะครับ ก็ผมไม่รู้นะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มมานะครับก็รอดูนะครับก็จะมีของพวกนี้เลยนะครับที่ผมเอาใส่ไว้เนี่ยนะครับก็จะมี Nether Star หัวมังกร Ender Pearl Eye of Ender ปีก ไข่มังกร แล้วก็อะไรไม่รู้นะครับจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็ขออภัยนะครับ หวัดดีด็อกกี้อ้าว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  ฉันไม่มีเวลาว่างหรอกนะฉันจะมานั่ง cast เกมเนี่ย ก็คือผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ก็อีกแป๊บเดียวได้ไหม เดือนสิบห้ามั้ง นะครับ ก็เดี๋ยวจบก่อนนะครับ อีกแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราตัดไม้เสร็จนะครับ ก็รีบไปเอาขวานแล้วนะครับ ขวานถ้าจำไม่ผิดช่องนี้ใช่ไหมอืม นะครับ เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนนะครับ ตัดไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะจบคลิปนะครับ เจอกัน part หน้านะครับ นะครับ นะครับผมจะต้องตัดไม้ตรงนี้นะครับ นะครับ ตัดไม้ตรงนี้คือหน้าที่ของเรานะครับ ตัดไม้ทำลายป่า มันไม่ดี โอเค ประมาณนี้พอมั้ง โอเคนะครับ แล้วก็เอามาตกแต่งบ้านได้ ผมตกลงมาที่ไหนเนี่ย นะครับเอามาตกแต่งบ้านได้นะครับ นะครับผมตั้งใจว่าผมจะมาตกแต่งบ้านนะครับ ถูกแล้วเนี่ย นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ ก็ไม่พอนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้าก็แล้วกันนะครับจะมาตัดต่อนะครับ โอ้เดี๋ยวเก็บข้าวก่อนนะครับค่อยจบ part นะครับ ก็ขอเก็บข้าวก่อนก็แล้วกันนะครับ